น้ำ
ครับตอนนี้นะครับกำลังงงแงอยากจะดูน้ำครับ ดูเขาครับดูเขาครับ
น้ำ
ดูเขาครับ
น้ำ
เข้ากล้องนะครับตอนนี้ ว้าขี้มูกเลย เอ้ย ขี้มูกอะไรมันจะขนาดนี้
น้ำ
ฮะไหนเขาดูดิ
น้
ไหนดูดิดูหน่อยดูเขาดูหน่อย ว้าขี้มูกเต็มจมูกเลย เอ้ยจะนอนตัวเบลอเลย มีไหมไหนดิ
ำ
เอ้ย เอ้ยขี้มูก เอ้ย ว้าขี้มูกเน่าเลย ดูเต็มแก้มก็มี ทีมตามแก้มก็มี สวยไหม สวยไหม
หมู
น้ำมูกไหม ไหนนี่จับมือพ่อทาอีกโอ้ย เอ๊ะเหม็นไหม
ตา
เข้าตาป่ะ เอาไปเช็ดไหมโอ้ขาเช็ดไหม เอ๊ะไหนวะ ขี้มือนี่ ยกสูงแล้วเกี่ยว เอ้ยโอ้เจ็บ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  เห็นไหม
ตับตับ
ไป
ตับ
ไป
ตับ ตับตับ
ยิ้มหวานเลยไหนยิ้มหวานให้พ่อดูหน่อย
น้ำน้ำ
ยิ้มหวานให้พ่อดูหน่อย
น้ำ
ยิ้มหวานให้ดูหน่อย
น้ำ
ไหนตาเจ้าเล่ เจ้าเล่น้อยยี่สวยไหม
น้ำ
เอาละ
น้ำ
เอาพ่อถามหน่อย วันพรุ่งนี้ไปเล่นน้ำไหม
น้ำ
ไปเล่นน้ำไหม
น้ำ
ไปเล่นน้ำไหม น้ำเล่นน้ำอยู่ไหนเล่นน้ำไหน เล่นน้ำอยู่ไหนผมเล่นน้ำอยู่ไหน นี่ครับงอแงงอแงแล้วจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บบ๊ายบายละ